สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับแจ็คกุนซือคาสปา วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของที่ร้านกุนซือคาสปา ว่าเรามีฟิล์มกันรอยรถยนต์แบรนด์อะไร เป็นเกรดอะไร และมีการติดตั้งอย่างไร ฟิล์มกันรอยรถยนต์ที่ร้านกุนซือคาสปา เลือกนำมาใช้ติดตั้งและให้บริการกับลูกค้าทุกท่าน เราเลือกใช้ฟิล์มเป็นแบรนด์ APF Armor Paint Protection Film เป็นฟิล์มนำเข้าจากเยอรมัน ฟิล์มแบรนด์ APF มีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่น 3 ซีรีส์เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการและการใช้งานของลูกค้าทุกๆท่านนะครับ และนอกจากเราจะเลือกฟิล์มที่มีคุณภาพสูง เรายังให้ความสำคัญในเรื่องก่อนการติดตั้งและการติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง 1. การเตรียมผิวก่อนการติดตั้ง ไม่ใช่เพียงแค่ผิวสะอาดแล้วเราจะติดฟิล์มลงไปเลย เพราะถ้าทำอย่างนั้นรถที่ติดฟิล์มกันรอยจะไม่ได้รับความเงาเลย เรามีการเตรียมผิวก่อนการติดตั้งให้ในการขัดแบบ Mirror Finish หรือการขัดแบบปรับผิวส้ม เพื่อให้สีรถนั้นมีความเงาดุจกระจกก่อนการติดตั้ง และมีการเคลือบเซรามิกให้อีก 1 ชั้นก่อนการติดตั้งกันเลยล่ะครับ และส่วนเรื่องที่ 2 วิธีการติดตั้ง การติดตั้งฟิล์มที่ร้านกุนซือคาสปา เราใช้เทคนิควิธีการติดตั้ง โดยการตัดแบบ pattern โดยใช้ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ในการตัดและมีการผสมผสานแบบ freehand ในส่วนที่เป็นข้อจำกัดของการตัดแบบ pattern เพื่อจะทำให้ผลงานนั้นออกมาอย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุดกันเลยล่ะครับ และฟิล์มกันรอยรถยนต์แบรนด์ APF ฟิล์มที่เรามีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 3 รุ่น ได้แก่ 1. Bright Series เป็นฟิล์มเนื้อใสอมฟ้า สามารถช่วยเพิ่มความสว่างให้กับสีรถ ไม่ว่าจะเป็นรถสีอ่อน อย่างเช่นรถสีขาว หรือเพิ่มความเข้มให้กับรถโทนสีเข้ม 2. Luxury Series เรียบหรูอย่างมีระดับฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มเกรด TPU และเป็นฟิล์มที่มีความเงามากที่สุด เนื้อฟิล์มมีผิวที่เรียบ และเป็นผิวส้มน้อยที่สุด เมื่อติดตั้งแล้วจะได้ความเรียบเนียนและเงางามมากกว่าฟิล์มเกรดอื่นๆ มีอายุการใช้งานยาวนานถึง 5 ปี และฟิล์มตัวนี้มีความหนาถึง 140 ไมครอน 3. Diamond Series ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มเกรด TPU มีความหนามากที่สุดหนาถึง 215 ไมครอน มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน 5-7 ปี ฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มที่ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ต้องการชอบแบบหนาๆ หรือชอบความเงาเหมือนกับการเคลือบ paste wax กันเองนะครับ ฟิล์มกันรอยรถยนต์สามารถติดตั้งได้ทั้งภายนอกและภายใน โดยเราใช้การตัดแบบ pattern ใช้ซอฟต์แวร์ในการตัดฟิล์ม เพื่อให้ฟิล์มนั้นเข้ารูปและตรงรุ่นมากที่สุด ติดได้ทั้งสีรถ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุชิ้นเงาหรือด้าน หรือ piano black ต่างๆ ที่เกิดรอยได้ง่าย สรุปง่ายๆเลยนะครับ ว่าฟิล์มกันรอยรถยนต์แบรนด์ APF ฟิล์มที่ร้านกุนซือคาสปา นั้นมีทั้งหมด 3 ซีรีส์ได้แก่ Bright Series Luxury Series และ Diamond Series ลูกค้าสามารถเลือกให้เหมาะกับการใช้งาน ราคาและความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังต้องการคำปรึกษาสามารถติดต่อเราได้ทางช่องทางนี้ เราพร้อมและยินดีให้คำปรึกษากับทุกๆท่านกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ